สวัสดีค่ะ ชื่อฤทัยรัตน์ประสมทรัพย์นะคะ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทงามดีช้อปปิ้งค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์น้ำหอมกัลยานะคะ น้ำหอมกัลยานะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราทำน้ำหอมขึ้นมาเพื่อที่จะขั้นต้นเลยก็คือเราอยากสร้างรายได้ให้กับผู้ที่อยากมีรายได้นะคะ รวมถึงเราต้องการที่จะให้ ทุกๆคนเนี่ยสามารถใช้น้ำหอมที่มีคุณภาพในราคาที่เอื้อมถึงได้ น้ำหอมกัลยานะคะ เรามีทั้งขายปลีกขายส่ง ขายแฟรนไชส์นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเปิดตัวการทำแบรนด์น้ำหอมของคุณเองในกลิ่นของคุณเองขึ้นมาอีก1คอนเซปต์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่สนใจไม่ว่าอยากจะซื้อขายส่งนะคะ ซื้อแฟรนไชส์นะคะ หรือใครที่อยากจะทำแบรนด์น้ำหอมเป็นของตัวเองนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาเราได้ แน่นอนว่าเราขายน้ำหอมในแบรนด์ของกัลยามากว่า 4 ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชี่ยวชาญในด้านของน้ำหอม แล้วก็ความเชี่ยวชาญในเรื่องของกลิ่นเนี่ย แน่นอนว่าเราไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ สำหรับคนที่สนใจจะทำแบรนด์น้ำหอมเป็นของตัวเองนะคะ สมัยนี้นะคะไม่ต้องลงทุนเยอะอีกแล้วค่ะ ถ้าคุณอยากจะมีแบรนด์น้ำหอมเป็นของตัวเองนะคะ อยากจะทำธุรกิจน้ำหอมเป็นของตัวเองนะคะ สามารถทำได้เลยค่ะ สิ่งที่คุณต้องเตรียม 1 ก็คือเตรียมใจค่ะ คุณต้องเตรียมใจของคุณเพื่อที่จะรับกับทุกปัญหาที่เข้ามานะคะ ไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ เพราะว่าทุกปัญหาที่เข้ามาเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยต่อไปสามารถขายน้ำหอมได้ง่ายขึ้น ขายน้ำหอมได้เก่งขึ้น และเมื่อการทำผลิตภัณฑ์ครั้งต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นบทเรียนให้คุณเนี่ยทำสินค้าออกมาได้ดียิ่งขึ้น สมัยนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างมีหลากหลายประเภท เข้ามาทั้งมีความต้องการเยอะ เข้ามาทั้งอยากจะซื้อของเราจริงๆ บางทีก็เข้ามาชื่นชมในแบรนด์ของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะคุณก็ต้องรับกับสถานการณ์ของลูกค้าได้ทุกประเภท ง่ายๆเลยนะคะ รับกับลูกค้าก็คือค่ะไว้ก่อนครับไว้ก่อน ทุกอย่างคือค่ะกับครับไว้ก่อนนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เขาเอาเงินมาให้เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราตอบแทนเขาก็คือความจริงใจ ปัญหาทุกอย่างอย่างที่มิ้วบอกนะคะ เข้ามาเนี่ยแก้ไขได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะช้าจะเร็วก็แก้ไขได้หมด เพราะฉะนั้นคุณเตรียมใจเตรียมสติของคุณไว้ให้ดีเลยค่ะ ทุกอย่าง สามารถแก้ไขได้ ข้อที่2นะคะ คุณจะต้องเตรียมอะไรนะคะในการทำแบรนด์นะคะ ก็คือเตรียมงบประมาณหรือเตรียมเงินลงทุนนั่นเองค่ะ น้ำหอมกัลยานะคะ เรารับทำแบรนด์นะคะ ขั้นต้นที่ 150-200 ขวดแล้วแต่ปริมาณที่บรรจุนะคะ งบประมาณในการใช้เริ่มต้นที่หลักหมื่นค่ะ หลักหมื่นก็สามารถทำแบรนด์น้ำหอมเป็นของคุณได้แล้ว ในเรื่องของงบประมาณการผลิตน้ำหอมแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องเตรียมงบประมาณในการตลาดไว้ด้วยนะคะเพราะทั้งสองสิ่งเนี่ยน้ำสินค้าดีการตลาดก็ต้องดีมันต้องไปควบคู่กันนะคะงบประมาณที่คุณต้องเตรียมก็คือเตรียมเงินเพื่อผลิตน้ำหอมและก็เตรียมงบประมาณในการทำตลาดค่ะส่วนในเรื่องของการทำการตลาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับข้อที่3นะคะในการเตรียมตัวทำแบรนด์น้ำหอมของคุณนะคะก็คือการเตรียมฐานลูกค้าไว้ปกติเนี่ยนะคะมิวจะต้องถามลูกค้าที่มาทำแบรนด์ตลอดนะคะว่าคุณเคยขายน้ำหอมหรือเปล่าคุณมีฐานลูกค้ามีหน้าร้านหรือเปล่านะคะเพราะว่าน้ำหอมสิ่งสำคัญของการขายก็คือกลิ่นลูกค้าอยากเทสกลิ่นน้ำหอมเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะเป็นคนที่บอก กลิ่นที่คุณจะทำแบรนด์ของคุณออกมาคุณต้องเช็คกระแสก่อนว่าคุณจะทำกลิ่นจะผลิตกลิ่นอะไรออกมาเพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้แบรนด์น้ำหอมของคุณขายได้น้ำหอมขายที่กลิ่นและรูปร่างหน้าตาเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างต้องออกมาดีกลิ่นต้องดีแพ็กเกจต้องดี ที่จะทำให้ลูกค้าคุณชอบลูกค้าที่ต่างอายุต่างเพศต่างวัยก็มีกลิ่นที่ชอบที่หลากหลายเช่นเดียวกันก่อนที่จะทำแบรนด์มาคุยกันค่ะมาเลือกกลิ่นกันก่อนเลือกกลิ่นเพื่อที่จะเอาไปให้ลูกค้าของคุณได้เทสก่อนว่าเขาชอบกลิ่นแบบนี้ไหมแล้วเราถึงจะลงมือทำแบรนด์กันค่ะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะในการเตรียมตัวก่อนจะทำแบรนด์นะคะสิ่งสำคัญที่สุดเลยที่จะทำให้คุณรู้ว่าน้ำหอม1ชิ้นที่คุณขายออกไปเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่ก็คือการเตรียมทำบัญชีค่ะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะที่การทำธุรกิจเนี่ยจะต้องเตรียมตัวไว้เลยถ้าคุณทำไม่เป็นคุณก็ต้องเตรียมคนที่ทำเป็นไว้นะคะเพราะว่ามันมีต้นทุนที่แฝงอยู่ในต้นทุนของสินค้าอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นต้นทุนของการตลาดต้นทุนของการขนส่งหรืออาจจะเป็นต้นทุนของสินค้าที่มีความผิดพลาดนะคะเช่นกล่องฉีกขาดน้ำหอมรั่วซึมหรือว่าน้ำหอมมีสิ่งปฏิกูลอยู่ข้างในสิ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นต้นทุนที่ใครบางคนนะคะอาจจะนึกไม่ถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำราคาขายของน้ำหอมเป็นสิ่งที่สำคัญคุณต้องรู้ต้นทุนที่แท้จริงของน้ำหอมไม่ว่าจะเป็นค่าขวดค่าน้ำหอมค่ากล่องค่าส่งหรือแม้แต่กล่องที่คุณส่งในแต่ละล็อตเนี่ยก็เป็นต้นทุนเช่นเดียวกันการทำบัญชีจะทำให้คุณรู้ทุกอย่างและทำให้คุณตั้งราคาขายได้ทำให้คุณมีกำไรค่ะ